ครับก็คลิปนี้นะครับก็ขอ ยินดีกับ น้องชาย นะครับ เพิ่น ไปทำคดีให้น้องชายนะครับ เกี่ยวกับ คดี ยืมเงินกันนะครับ ก็ ไม่มีหลักฐานการกู้นะครับ ก็ เป็นทีมงานรถหาเสียงนะครับ แล้วก็ คนที่สมัครเขาก็ไม่จ่ายเงิน นะครับค่าน้ำมันนะครับ น้องก็มีแต่แชทไลน์ที่คุยกันให้ ยืมเงินออกค่าน้ำมัน นะครับ ผมก็ เป็น รุ่นน้องนะครับ เคย ไหว้วานให้ทำการยึดทรัพย์ให้นะครับ ในพื้นที่บ้านเขาจังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน นะครับ ก็ ช่วยเหลือกัน นะครับ ก็ คดีก็ศาลพิพากษานะครับ ตามแชทไลน์นะครับ ไม่มีหลักฐานเป็นสัญญากู้นะครับ มีแต่แชทไลน์คุยกันนะครับ ก็ ศาลได้มีคำพิพากษานะครับ ก็ให้ชำระเงินนะครับ ก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับ ก็ อยู่ที่ว่าทางจำเลยเขาจะอุทธรณ์หรือเปล่า นะครับ ก็รอดูนะครับ ถ้าไม่อุทธรณ์ก็ จะดำเนินการนะครับ สืบทรัพย์บังคับคดีต่อไปนะครับ ซึ่ง ก็เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆและพี่ๆหรือ ผู้ติดตามผมใน TikTok นะครับ ทราบว่าถึงแม้เราจะมีหลักฐานการกู้ยืมเงินเป็นหนังสือ นะครับ คือมีเป็นสัญญากู้ยืมเงินนะฮะแต่ถ้ามีหลักฐาน ทางแชทไลน์นะครับบ่งบอกถึงการกู้ยืมเงินกันนะครับ ก็สามารถนะฮะ นำมาฟ้องร้องนะครับ นะก็ดำเนินการในชั้นศาลได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ